มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยทางประเทศลาวประเทศไทยทางต่างประเทศขออยู่ดีมีแฮงกินข้าวกินน้ำกันเด้อยามแมลงตำมักทั่วแล้วก็ ต้มฮอทดอกกับ ลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ต้มหมกบวบพี่น้องเอ้ย
อืมเย็นแล้วลูก
แล้วก็จำแจ่วพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องว่าลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำนำกันเลย โอ้ย
เย็นก่อนเด้อเด้อ เอาบ่วงถ้วยให้หลานเลย อืมมามาบัดนี้ อืม
มาพี่น้องมากินข้าวกันแซ่บเลยพี่น้องเลย ต้มหมกบวบพี่น้องเลยหมกบวบในหลังบ้านแหละพี่น้องเลย ไปข้างเม่นแล้วก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องหมกบวบนะ ลูกชิ้นก็ซื้อมาจากซิโนพี่น้องเลย ทางเอื้อใจดีอยู่ทางต่างประเทศอเมริกาพุ่นแหละ ฝากเงินมาให้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแน่แล้วก็ซื้อซื้ออยู่ของกินพี่น้องเลยซื้อลูกชิ้นแล้วก็ซื้อ <coughs> เมื่อเช้าแล้วก็ซื้อเอาหัวงัวพี่น้องเลย
เย็นก่อนลูกเอ้ย
หัวงัวก็จำนวนสองแสนห้าพี่น้องเลย ก็บ่ได้เฮ็ดกินมื้อเช้าเฮ็ดกิน เว้นนี่เฮ็ดกินแล้วเว้นก็คั่วกินแล้วก็เปลี่ยนอาหารพี่น้องเลย แล้วก็ต้มลูกชิ้น
เย็นก่อนลูกเย็นก่อน
กินเพ้อแน่เว้นนี่ก็ได้กินเพ้อกินแน่พี่น้องเลย ทางเงินก็ใจดีนั่นแหละอยู่ทางประเทศอเมริกาพี่น้องเลย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นสุขกายสุขใจเด้อทางเอื้อใจดีอยู่ประเทศอเมริกา เพิ่นร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อทางเอื้อใจดีก็ได้ ทาง เอฟ ซี เบิดผู้ผู้คนเข้ามาชมคลิปของคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำรวยเบิดทุกผู้คน เบิดสมองสมบัติ เอฟ ซี ที่ฮักแพง โดย มาพี่น้องมาเข้ากันเลย
เย็นก่อนลูกเด้อ
ต้มหมกบวบพี่น้อง นี่บักใหญ่เลยพี่น้องอยู่สวนสวน เอาปลูกหลายพี่น้องปีนี้บ่ได้ปลูกหลายเพราะว่า มันมีพื้นมีไผ่พี่น้องเอ้ย มันมีไฟฟ้าไฟฟ้าในการต่อน้ำประตูไอเดียเกินเกินใกล้แหละพี่น้องเอ้ย ตูต่อน้ำประตูไอเดีย เดี๋ยวก็สามเพื่อนแหละต่อ เสียแพงพี่น้องเอ้ยเสียเปรียวพี่น้องเอ้ย กูละมีเพื่อนมีไผ่กูละจะขอปลูกดินนั่น ทางบ่อน้อมอีกพี่น้องเอ้ย ก็ขอปลูกเพิ่นสามปีแล้ว ปีที่สี่ปีนี้ก็บ่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ยอย่างพื้นน้ำไผ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ว่าต่อใต้ข้าวกินน้ำก็ได้น้ำกินน้ำอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
ฮะ
อ่อนนะพี่น้องมาบวบช่องพี่น้องเออปลูกบวบช่อง แซ่บหวาน ทางลูกสาวกินขนาดแต่พี่น้องเออ
หมักนะ
มากขนาดหมูบวบสดใสสดใส ก็เขาได้ขายพี่น้องเออหมูบวบปลูกลาย ปลูกลายข้างเห็ดข้างไงเลยพี่น้องเออ อันนี้ปลูกเขาได้ทำกินกับครัวซื้อพี่น้องเออผมก็ไม่ได้ทำได้ขาย คือจะปลูก ถ้าปลาจะเมื่อมาคอแล้วก็ ขายให้ร่ำ สิบพัน ห้าพันสิบพันพี่น้องเออพอได้ใส่กันลงไม้ ขายลายกันบ่ได้เขาปลูกน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกหลายคือเก่า ลูกศิษย์พี่น้องเอ้ยแต่พอกินพี่น้องเอ้ยแซ่บ จำแจ่วต้มจำแจ่วพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยยาก ต้มจำแจ่ว มันข้าวแรงพี่น้องเอ้ย
พี่พี่ไปเอา
ถูกปลาลุงนะลูก อืมผมได้ปลาลุงข้าวเด้อจ้ะควักกับปลาลุงนะลูกควักปลาลุงแน่ อืม
อืม
อืมมาบวบเด้อจ้ะ อืม ข้าวขอได้ปลาลุงครับ
เขาขึ้นเสียครับ อย่าเลย
แซ่บไปน้อง น้ำมันก็แซ่บไปพี่น้องหวานน้ำมันก็ได้ สดน้ำ น้ำต้มหมูบวบพี่น้องเลย แซ่บหวาน ลูกชิ้นกับแม่แม่ใส่พลลูกพี่น้องเลยยอมกิน ซื้อลูกชิ้นสองโลพี่น้องเลย สองมันนี่แหละกิน
อืม
กินไปผูกข้าวพี่น้องเลย ยอมกิน
เฮ้ยลมมันฮ้อนนะ
บวบแท้แท้
โอ้ย
กาบมันก็อ่อนพี่น้องเลย
ไม่ต้องอยู่
หวานหอม ต้องบวบเหมาะปะ
อืมลุกขึ้น
ดูสิ ตั้ง คือผู้ลูกผู้ท้องลูก <coughs> เด็ก คือผู้ท้องลูกบัด ไม่ใช่บวบเนี่ย
นั่น
ฮะ ท้องรถเนาะ เด็กพี่น้องเลย คือผู้ท้องลูกบัดมันดอกไง กินไปแล้วพี่น้องเลย พวกนี้ใจลายทั้งเลยใจดีอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นมา
เอาไม่ถึง
เพิ่นมาอยู่มือมาซอย ในความ
มีสองลูก
ลำบากพี่น้องเลย ข้าวทุกข้าวยากเนาะพี่น้องเนาะ
เราลูกไม่ได้บอก
เพิ่นดึงขึ้นจาก มรดกพี่น้องเลย
หนึ่งสอง
มรดกความทุกข์ความยากแหละพี่น้องเลย คอยเองก็ได้ ตกมรดกทั้งเป็น ความบุญมีพี่น้องเลย ขอให้เพิ่นมีจบุญยอดทาน เพิ่นดึงก็ขึ้นได้ก็ได้ หลุดวางจาก โรคภัยไข้เจ็บ หลุดวางจาก ความยากความจนพี่น้องเลย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงมันเพิ่นยืน ผู้ใช้ลูกให้หลาน อ่าถูกพี่น้องเลยบุญรักษาเทพดาคุ้มครอง ทางเอื้อใจดีอยู่ทางอเมริกา ต่างประเทศ น้องเช้ากับบัวสดน้ำบวบพี่น้องเลย หมักหมักแท้ ตำถั่วผมกิน ตำถั่วก็ซื้อมาที่โน่นแหละพี่น้องเลย ทั้งทั้งเอื้อใจดีคือเก่า กินแล้ว ข้าวน้อยพี่น้องน้องสาวน้องไข่พี่น้องเลยเจ็บหัวไข่เจ็บแต่หัว กินแล้วก็มันอยู่ให้พอ ตำถั่ว ตำถั่วตำไปเท่าผมพี่น้องเลยยอมกิน จำจีกิน
เป็นว่ะ อืม ยังบ่กินบ่ อืมบ่ยาก
ทำดอกพี่น้องเลย ดีใจหลายพี่น้องเลยกินลูกชิ้นฮอนด็อกได้กินคนอยู่ของกินดีใจพี่น้องเลย ขอให้ลูกอิ่มเต็มพี่น้องเลย น้ำทุกน้ำยากน้ำยากจนเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินอาหารแล้วมีแห้ง ดีใจพี่น้องเลย
อืมอืม
มีผู้ช่วยผู้ชู
เด้อ
สาธุนกจะเก้าเท่าเสือหัว เป็นช่วยมา ช่วยมาให้พอแล้วนะครับเป็นไม่ใช่ส่วนบุญส่วนกุศลไม่ใช่ยอดบุญยอดทานในร่างกายเพิ่นเด้อทางเอ้ยใหญ่อันทักทางเอ้ยใจดี
บ่เห็นบ่
เห็นบ่
นั่นแหละ เห็นแต่ข้าง เห็นทางนี้
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ เอฟ ซี บัดสุขุสุคนบัดสมองสุบอน เอฟ ซี ที่หักแพงสิ่งที่มาชมคลิปของคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนบัดสมองสุบอน ในคลิปนี้อีกต่อไป คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย
อืมล้างมือ.